เปิดเรื่องอย่างสนุกเลย วันนี้มากินข้าว ปั๊บ ข้าวฟักทอง กินด้วย อืม อร่อย อืม อืม เฮ้ยคนด้านหลังที่มันเป็นตัวสีส้มอ่ะ กินด้วยไหม กินด้วยกันไหม หืม เดี๋ยวนะ เรามีคน เรามีห้าคนเหรอ เรามีหกเราเอ้ย เดี๋ยวนะ เรามีกันสี่คนไม่ใช่เหรอ แล้วไอ้คนนั้นคือใครอ่ะ อ้าว อ้าว ตาย ไอ้คนนั้นคือใครอ่ะ ถ้าไม่ใช่แก๊งพวกเราแล้วเขาคือใครอ่ะ เขามาที่นี่ได้ไงเนี่ย เขารู้นั่นจะทรุดโทรมมากเลยนะ ฉันว่าอย่าไปยุ่งกับไอ้ตาแก่โง่ๆนั่นเถอะ ว่าใครโง่ หืม อ่ะ มันกำลังจะฆ่าพี่คอยของเรา มันกำลังจะฆ่าพี่คอยของเราทุกคน ไปเตรียมอาวุธ ไปเตรียมอาวุธมาเร็ว ไม่ต้องเตรียมก็ได้อาวุธอ่ะฉันมีแล้ว ไอ้คอยอย่างฉันต้องเอาอาวุธนี่ อืม ว่าผมยอมแล้วครับพี่ ผมยอมแล้วครับ ผมยอมทำทุกอย่างให้เลย ไม่เชื่อ แกมันจะฆ่าพวกเรา เอ้ย ฆาตกรโรคจิตมันตายไปแล้วนะ แล้วทำไมพี่คอยถึงเป็นอย่างนั้นอ่ะ อ๋อ พี่ยังไม่ตายหรอกนะ อ๋อ พี่ยังไม่ตายหรอกนะ พี่แค่ติดเชื้อเฉย อ่ะ พี่คอยตายแล้ว โกรธง่าย ช่วยไปบอกแม่ฉันด้วยว่า ฉันกลับไปซักผ้าให้แม่ฉันไม่ได้แล้ว เพราะฉันตายแล้ว มันฆ่าพี่คอยไปแล้ว ทำสต็อป อันนี้เหรอ โอ้ย พี่คอยกลับมาแล้ว พี่คอยกลับมาแล้ว ปาร์ตี้กันเถอะนะโอ อะไรอะพี่คอยเป็นอะไรอะ นี่ฉัน โดนไปคนแรกครั้งแรกแล้วเนี่ย ปกติฉันโดนไปคนสุดท้ายโอ้โอ้ อะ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 ไรอะไรอะขวานลอยได้ แกตัวอะไร เออฉันเหรอก็คือไอ้วิญญาณฆาตกรคนเมื่อกี้ไง พี่คอยกลายเป็นชิ้นๆเลย ฉันรู้ไหมว่าฉันมี ซาวาลูโดฉันก็มี time stop เหมือนกัน แกใช่ไหมแกชื่อ เออจิมมี่ใช่ไหม โดนไปหน่อย แกมองพวกแกมองไม่เห็นฉันหรอกมันอยู่ไหน ถึงแม้แกจะมองเห็นฉันไปแค่ขวานลอยได้ก็เถอะแต่แกก็มองไม่เห็นร่างตอนนี้ของฉันหรอก <sighs> ตายไปหนึ่ง ฮึบ ต่อไปก็แกแหละไอ้นี่ แค้นกันมานานละปักตรงนี้เลยกัน ไอ้น้องของไอ้โกรธง่ายน้องของไอ้โกรธง่ายนี่ ต่อไปก็ตาแกกดง่าย เอาไว้ตรงนี้ อย่าฉันจะปาขวานใส่แก ถึงเวลาที่เรานั้นได้เป็นคนสุดท้ายสักที รอเวลานี้มานานละ ฉันก็มีซาวาลูโดเหมือนกันนะ อย่าลืม ในที่สุดแกนั้นก็กลับมาเป็นคนอีกแล้วนะ ไม่จริงนะ นี่มันเรื่องโกหก ใช่ไหม ฉันยังไม่ตาย นี่ไม่ใช่ร่างแท้ของฉันหรอก นี่คือร่าง ที่แท้จริงของฉัน เมื่อกี้พูดผิดคำ พอเผยตัวมาแล้วก็ ช่วยไม่ได้ อันนะช่วยไม่ได้อ่ะนะไอเจสันวอวอฟักทองเอ้ย รู้ไหมฉันนั้น มีเทพเจ้าก็คือเทพเจ้าโกรธง่ายฉันจะเสก ให้ฉันจะทำให้แกนั้น ไฟไหม้ตัวอันไหนวะ อ้าอ้าอ้าไฟไหม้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  อ้าไฟไหม้ไฟไหม้ ไฟไหม้ช่วยด้วย ตายซะ ตายซะด้วยไอ้ฆาตกรสอบตกเอ้ย รอบนี้ไอ้ข่อยไม่ได้เป็นคนเสียเงินแต่เราต้องเสียเงินเอง เฮ้ยดูหน้านั่นอะไรอ่ะ เปิดเวลา แกนั่นแหละ ฉันคือไอ่ข่อย อ๋อ ฉันคือไอ้ข่อยและแกนั้นต้องเป็นคนตายรอง คนรองสุดท้ายและฉันนั้นก็ต้องเป็นคนที่อยู่รอดเป็นคนสุดท้ายและฉันต้องเป็นคนตายตั้งฉันรู้นะว่าแกไม่มีตังค์อ่ะ ช่วยแกรู้ได้ไงเนี่ย อืม เจ็บตัวตายซะเถอะ โอ้ยมันร้อนมากกว่าจะตาย คอยคอยมาคุยกันก่อน อ้าวชิปแล้วอ้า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 วปืนฉีดน้ำกลายเป็นปืนไฟไปแล้ว อ้าติดด้วย ไม่เป็นไรร่างโฮโลแกรมของฉันมีหลายร่าง ไปจ่ายตังค์ เราต้องไปจ่ายตังค์ที่โรงพยาบาลแล้ว วิ่งไปเลย วิ่งไปเลย เดี๋ยวไปข้างหน้ามีน้ำอยู่โดด ไปเลยก่อนที่จะตาย จบ